โอ้ครับคุณผู้ชมครับดูสิครับผืนยาแนวครับ ผืนยาแนวในห้องน้ำนะครับ นี่ครับคราบดำๆครับติดอย่างเยอะเลยครับทำยังไงให้หมดไปนะครับ เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินมาไขปัญหาและวิธีทำนะครับ ทำน้ำยากำจัดคราบดำๆเนี่ยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง พ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำ เคล็ดลับดีๆเลยนะครับ ในการกำจัดคราบ ดำๆนะครับ บนกระเบื้องในห้องน้ำหรือว่าในบ้านเรือนของเรานะครับ ส่วนมากแล้วเวลาเราปูกระเบื้องเสร็จนะครับ มันก็จะมีคราบดำๆติดนะครับ แต่วันนี้หมดปัญหาไปนะครับ เพราะว่าพ่อเพลินจะใช้นี่ครับคุณผู้ชมครับมะนาวครับ ใช้มะนาวเนี่ยนะครับ สามารถกำจัดคราบดำๆบนกระเบื้องได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและรับชมกันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่พ่อเพลินจะใช้ในการกำจัดคราบดำๆนะครับ ก็จะมีนี่ครับมะนาวครับ แล้วก็อย่างนึงก็คือน้ำเปล่าครับนี่ครับ แล้วก็นี่ครับคุณผู้ชมครับ น้ำส้มสายชูนี่นะครับ นี่ครับน้ำส้มสายชูครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับเบกกิ้งโซดาครับ พวกนี้แหละครับคุณผู้ชมครับก็สามารถกำจัดคราบดำๆ ในห้องน้ำหรือว่าในบ้านเรือนของเราได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำน้ำยากำจัดคราบดำพื้นกระเบื้องด้วยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณผู้ชมครับมะนาวครับ อันนี้มะนาว น้ำมะนาวนะครับนี่ครับ อันนี้คั้นไว้อย่างดีแล้วครับ เราก็ใส่เลยครับ ประมาณนี้ครับ1ถ้วยตวงครับ ตัวมะนาวนี่ก็จะมีกรดนะครับ มีกรดสารชนิดหนึ่งครับทำให้ มันไปกัดพวก คราบดำๆได้ด้วยนะครับแล้วก็น้ำส้มสายชูครับคุณผู้ชมครับ น้ำส้มสายชูเนี่ยเราก็ใส่เหมือนกันครับ นี่ครับ ใส่ถ้วยนะครับ1ถ้วยตวงเล็กๆครับ ก็เบกกิ้งโซดาครับ เบกกิ้งโซดาเราก็ใส่เหมือนกันครับ ใส่ครึ่งถ้วยเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับใส่ลงไปเลยครับ ดูครับจะเป็นฟองนะครับ เวลาผสมเข้าไปนะครับ มันก็จะไปกัดอย่างดีนะครับนี่ครับ ส่วนนี้น้ำเปล่าครับ น้ำเปล่าเราก็ใส่ลงไปครับ 1 ขวดครับ ครับเป็นฟองขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับ เพียงเท่านี้แหละครับคุณผู้ชมครับ ก็สามารถไปกำจัดคราบ ดำๆในห้องน้ำของเราได้เลยนะครับนี่ครับ พวกคราบดำๆยาแนวนะครับ ในห้องน้ำนะครับ หรือว่าในบ้านเรือนของเราก็ได้หมดเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ เราใช้แปรงถูเลยนะครับ แปรงเนี่ยครับ แปรงสีฟันเก่าๆนะครับ ถูเลยครับคุณผู้ชมครับ ถูเลยครับ ถู จนมันหมดนะครับ ตรงมันดำนะครับ นี่ครับ เริ่มหมดแล้วครับ แป๊บเดียวเองครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูคราบตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ ตรงดำๆนี้ถูได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ถูเสร็จเราก็ทิ้งไว้ก่อนนะครับ ประมาณ 5 นาทีครับ เดี๋ยวเราค่อยล้างออกนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคราบดำๆจะหมดไปไหมครับ ความแตกต่างครับเมื่อกี้ครับ เมื่อกี้ดำเลยครับ อันนี้ขาวแล้วครับ อันนี้ครบ 5 นาทีแล้วครับ เราก็ราดน้ำทิ้งเลยครับ กลับมาแล้วครับ ความขาวครับ เมื่อกี้ยังดำๆอยู่เลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ จะแตกต่างกว่าเมื่อกี้เยอะเลยครับคุณผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเคล็ดลับดีๆที่พ่อเพลินมาแนะนำในวันนี้ครับ หวังว่าคงมีประโยชน์กับคุณผู้ชมมากเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม สำหรับเคล็ดลับดีๆที่พ่อเพลินมาแนะนำในวันนี้ครับ หวังว่าคงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ